So if you don't know by now, then you should probably get familiar.
ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel SORIAL เช่นเคยครับ ก็วันนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมาแนะนำ 5 อันดับมือถือลดราคาแรงมากๆเลยนะครับ บางรุ่นเนี่ยคือล้างสต็อกเลยนะครับ ราคาถูกมากๆด้วยนะครับ คุ้มราคาแน่นอนครับสำหรับปี 2025 นี้นั่นเองครับ ก็แต่ละรุ่นเนี่ยสเปคให้มาจัดเต็มมากๆด้วยนะครับ ซึ่งจะมีรุ่นอะไรที่น่าสนใจกันบ้างเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันครับ อันดับที่ 5 ครับ Realme C75X นั่นเองนะครับ ก็เป็นรุ่นที่ถือว่าน่าสนใจมากๆเลยทีเดียวนะครับ รุ่นนี้เนี่ยนะครับราคาเนี่ยถูกมากจับต้องได้ง่ายมากๆด้วยนะครับ ราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 4,999 บาทนะครับ ก็ตีไป 5,000 นะครับ ส่วนราคาเปิดตัวนั่นเองครับ แต่ว่าราคาล่าสุดนะครับจะอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่าบาทนะครับประมาณ 3,000 กลางๆนั่นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ราคาเนี่ยค่อนข้างถูกเลยทีเดียวนะครับแล้วก็จะมาพร้อมกับตัวดีไซน์ที่ค่อนข้างสวยออกแบบมาได้เป็นเอกลักษณ์มากๆครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าจับตามองมากๆเลยนะครับราคาก็ถูกด้วยแล้วก็ในเรื่องของตัวสเปคเนี่ยตัวนี้ให้มาจัดเต็มมากๆเหมือนกันครับก็ใครที่สนใจรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับส่วนในเรื่องของตัวสเปคเบื้องต้นนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ IPS LCD กับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz เลยนั่นเองนะครับ แล้วก็ Android เนี่ยจะเป็นตัวเวอร์ชัน15 ด้วยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว CPU นะครับจะมาพร้อมกับตัว Helio G81 Ultra นะครับ ความเร็วเนี่ยอยู่ที่ 2.0 GHz นะครับหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM นะครับอยู่ที่6 GB ROM 128 GB นะครับ ก็ถือว่าค่อนข้างดีเลยนะครับในราคาระดับนี้นะครับส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับก็จะให้มาที่เลนส์เดียวนะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลนะครับส่วนอีกเลนส์หนึ่งเนี่ยจะเป็นเลนส์คล้ายๆกับเลนส์ AI นั่นเองนะครับก็จะเป็นเซ็นเซอร์อะไรประมาณนี้นะครับกล้องหน้าความละเอียดอยู่ที่ 5 ล้านพิกเซลนะครับส่วนการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนั่นเองครับแบตเตอรี่ให้มาค่อนข้างเยอะเลยนะครับอยู่ที่ 5,600 มิลลิแอมป์เลยนะครับความเร็วในการชาร์จเนี่ยอยู่ที่ 45 วัตต์ด้วยนะครับส่วนราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ 3,000 กว่าบาทนั่นเองครับ อันดับที่ 4 ครับ OPPO Reno 11 5G นั่นเองนะครับก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ตกรุ่นไปแล้วนั่นเองนะครับแต่ก็ยังน่าสนใจอยู่เพราะว่าราคาก็ถือว่าลดลงมาพอสมควรเลยนะครับตัวนี้ราคาเปิดตัวอยู่ที่ 14,990 บาทนะครับส่วนราคาล่าสุดอยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับส่วนตัวเนี่ยผมชอบการดีไซน์ของรุ่นนี้มากๆเลยนะครับก็ถือว่าสวยงามดีนะครับส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพอยู่ที่ 6.7 นิ้วครับจอจะเป็นแบบ AMOLED มาให้เลยนะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับ ส่วน Android จะเป็นตัวเวอร์ชัน14 แต่ก็สามารถอัปเดตเป็นเวอร์ชัน15 ได้นะครับ CPU จะมาพร้อมกับตัว Dimensity 7050 นะครับ ความเร็วที่ 2.6 GHz นั่นเองครับสำหรับหน่วยความจำนะครับ ก็จะมาพร้อมกับตัว RAM 12 GB ROM 256 GB นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวกล้องหลังนะครับ ให้มา 3 เลนส์ด้วยกันครับ ความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลบวก 32 ล้าน และก็อีก 8 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอก็ถ่าย 4K ได้ที่ 30 เฟรมนั่นเองนะครับ ส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซล และก็ถ่าย 4K ได้ด้วยเหมือนกันครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 67 วัตต์ครับ และก็ราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ อยู่ที่ 8,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ อันดับที่ 3 ครับ vivo Y200 5G นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจ และก็รุ่นนี้เนี่ยขายดีมากๆเลยนะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ยนะครับในเรื่องของราคาเนี่ยถือว่าราคาลดลงมาค่อนข้างเยอะเลยนะครับ ราคาเปิดตัวรุ่นนี้อยู่ที่ 9,999 บาทนะครับ ก็ตีไป 11,000 นะครับสำหรับราคาเปิดตัวนะครับ ส่วนราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ และก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างขายดีด้วยเนี่ยถือว่าเป็นรุ่นที่ราคาคุ้มมากๆในตอนนี้เลยนะครับ แล้วก็ในเรื่องของการดีไซน์เนี่ยตัวนี้บอกได้เลยว่าดีไซน์ค่อนข้างพรีเมียมและก็สวยมากๆด้วยนะครับ ใครที่สนใจนะเดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับ สำหรับในเรื่องของสเปคเบื้องต้นนะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.67 นิ้วนะครับ จอจะเป็นแบบ AMOLED เลยนะครับ ส่วนอัตรา refresh rate เนี่ยอยู่ที่ 120 Hz นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของตัว Android เนี่ยจะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน14 ด้วยนะครับ ส่วน CPU นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 4 Gen 2 นะครับ ความเร็วอยู่ที่ 2.2 GHz นั่นเองนะครับ ส่วนในเรื่องของหน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM 8 GB ROM 256 GB นะครับ กล้องหลังให้มา 2 เลนส์นะครับ ก็คือความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซล บวก 8 ล้านพิกเซล f 1.8 นะครับ การถ่ายวิดีโอสูงสุดนะครับจะอยู่ที่ Full HD ที่ 30 เฟรมนั่นเองครับ ส่วนในเรื่องของกล้องหน้าอยู่ที่ 32 ล้านพิกเซลเลยนะครับ ส่วนในเรื่องของตัวแบตเตอรี่นะครับจะให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 80 วัตต์เลยนะครับ ถือว่าชาร์จได้เร็วมากๆเลยนะครับ 80 วัตต์เนี่ย แล้วก็ในเรื่องของราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ 6,000 กว่าบาทเท่านั้นครับ อันดับที่ 2 ครับ POCO F7 นั่นเองนะครับ ก็เป็นมือถือสุดคุ้มค่ามากๆ และก็สเปคเนี่ยก็แรงมากๆเหมือนกันนะครับ จากแบรนด์ของ POCO นั่นเองนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆ โดยเฉพาะในเรื่องของสเปคนั่นเองนะครับ ตัวนี้ในเรื่องของราคาเนี่ยอาจจะลดไม่ได้เยอะมากขนาดนั้นนะครับ เนื่องจากว่าตัวนี้เนี่ยเป็นตัวใหม่มากๆเลยนะครับ ซึ่งราคาเปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 13,999 บาทนะครับ ราคาล่าสุดเนี่ยก็เลยลดไม่เยอะนะครับอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทนิดๆเท่านั้นเองนะครับก็ราคานี้ก็ถือว่าคุ้มกับสเปคมากๆแล้วนะครับเพราะว่าสเปคเนี่ยอยู่ในเรทระดับเรือธงเลยก็ว่าได้นะครับก็ใครที่มีงบค่อนข้างจำกัดนะครับอยู่ที่10,000แล้วก็ต้องการมือถือสเปคแรงไปเล่นเกมหรือว่าไปทำอะไรต่างๆเนี่ยตัวนี้เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่อยากจะแนะนำมากๆเลยนะครับก็ใครที่สนใจห้ามพลาดเด็ดขาดครับ ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวในเรื่องของจอภาพอยู่ที่ 6.83 นิ้วครับจอจะเป็นแบบ AMOLED นะครับอัตรา refresh rate อยู่ที่ 120 Hz มาให้นะครับส่วน Android ก็จะเป็นตัวเวอร์ชัน15 ครับ CPU ตัวนี้จะมาพร้อมกับตัว Snapdragon 8s Gen 4 เลยนะครับความเร็วที่ 3.21 GHz ครับ มีความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM อยู่ที่ 12 GB ROM 256 GB นะครับแล้วก็ในเรื่องของกล้องหลังเนี่ยให้มา 2 เลนส์นะครับความละเอียดอยู่ที่ 50 ล้านพิกเซลบวก 8 ล้านพิกเซล f 1.5 ครับการถ่ายวิดีโอสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 4K ที่ 60 เฟรมนะครับส่วนกล้องหน้าอยู่ที่ 20 ล้านพิกเซลนะครับ แบตเตอรี่จะให้ความจุมาที่ 6,500 มิลลิแอมป์เลยนะครับพร้อมกับระบบชาร์จไวเนี่ยมาที่ 90 วัตต์นะครับแล้วก็ในเรื่องของราคาก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับอยู่ที่ 11,000 กว่าบาทนิดๆเท่านั้นครับ อันดับที่ 1 ครับ Samsung Galaxy S23 Ultra นั่นเองครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะทางด้านของตัวราคาล่าสุดนั่นเองนะครับบอกได้เลยว่าราคาเนี่ยถูกมากๆเลยก็ราคานี่ถือว่าลดลงมาเกือบครึ่งหนึ่งของราคาเปิดตัวเลยนั่นเองนะครับซึ่งราคาตอนที่เปิดตัวเนี่ยอยู่ที่ 43,900 บาทนะครับราคาล่าสุดเนี่ยอยู่ที่ 23,000 กว่าบาทเลยนะครับก็เกือบครึ่งหนึ่งของราคาเปิดตัวนะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นที่คุ้มค่าคุ้มราคามากๆเลยนะครับซึ่งจุดเด่นหลักๆของตัว Samsung รุ่นนี้นะครับจะเป็นในเรื่องของตัวกล้องนั่นเองนะครับที่บอกได้เลยว่าให้มาสุดมากๆเลยนะครับโดยเฉพาะในเรื่องของฟังก์ชันของ Zoom นะครับก็ถือว่าให้มาแบบระดับตัวท็อปนะครับก็เป็นตัวท็อปอยู่แล้วนะครับตัวนี้นั่นเองนะครับก็ใครที่สนใจนะตัวนี้เดี๋ยวผมจะทิ้งพิกัดไว้ให้นะครับก็ตัวนี้มีค่อนข้างจำกัดนะครับเพราะว่าตัวเครื่องมีมาไม่เยอะนั่นเองนะครับใครที่สนใจก็แนะนำให้เอารีบจัดได้เลยนะครับก็ส่วนในเรื่องของตัวสเปคนะครับตัวนี้จะมาพร้อมกับตัวจอภาพขนาดอยู่ที่ 6.8 นิ้วนะครับจอจะเป็นแบบ Dynamic AMOLED 2X นั่นเองนะครับอัตรา refresh rate ก็อยู่ที่ 120 Hz นะครับส่วน Android จะมาพร้อมกับตัวเวอร์ชัน13 นะครับแต่สามารถอัปเดตเป็นตัวเวอร์ชัน15 ได้นะครับแล้วก็ CPU เนี่ยจะเป็น Snapdragon 8 Gen 2 ด้วยนะครับความเร็วที่ 3.36 GHz เลยนะครับก็ถือว่าแรงมากๆนะครับแล้วก็หน่วยความจำจะมาพร้อมกับตัว RAM 8 GB ROM 256 GB นะครับกล้องหลังให้มา 4 เลนส์ด้วยกันนะครับความละเอียดอยู่ที่ 200 ล้านพิกเซลบวก 10 ล้านบวก 10 ล้านแล้วก็อีก 12 ล้านพิกเซล f 1.7 นะครับการถ่ายวิดีโอเนี่ยสูงสุดอยู่ที่ 8K ที่ 30 เฟรมนะครับส่วนกล้องหน้าความละเอียด 12 ล้านพิกเซลถ่าย 4K ได้นะครับแต่ก็ในเรื่องของแบตเตอรี่เนี่ยให้ความจุมาที่ 5,000 มิลลิแอมป์พร้อมกับระบบชาร์จไวมาที่ 45 วัตต์ด้วยนะครับแล้วก็ราคาล่าสุดก็อย่างที่ได้กล่าวไปนะครับ 23,000 กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ก็ส่วนใครที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับผมยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะครับก็ถ้าเกิดว่ามีความผิดพลาดในเรื่องของตัวเสียงนะครับรูปภาพหรือว่าในเรื่องของ ข้อมูลนะครับก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ก็ในเรื่องของตัวคลิปเนี่ยนะครับก็ทำมาเพื่อเป็นแค่การแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นนะครับอาจจะไม่ได้เจาะลึกในเรื่องของรายละเอียดมากนักเท่าไหร่นะครับก็ต้องขออภัยในส่วนนี้ด้วยนะครับผมก็ยังไงเนี่ยก็อย่าลืมกันนะครับก็วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วกันนะครับเอาไว้เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมสวัสดีครับ